สวัสดีครับผม นี่ก็ย่ำแรกครับผม เขาปลามาหาเราเบิ่งห้างมิมครับผม เห็นห้างหนึ่งเลยครับผม แต่ว่ายังไม่ทันได้พ่อเอาดอกครับผม มันเป็นห้างอ่อนอยู่นะครับผมเพิ่งเข่าครับผม นี่ครับ ดำๆนี่ครับ ถ้าได้เข่าครับผม อีกประมาณสัก6-7 มื้อครับผม ประมาณสัก2 อาทิตย์ ประมาณอาทิตย์ก็กว่า2 อาทิตย์ครับผมมาลุ้นน้ำกันครับผมให้มันยังอยู่นะครับผม พอเลาะเบิ่งซ่าเกินไปครับผม เห็นแต่ครบครับผมหอยต้องแต่งอยู่ นี่ครับผม ห้าง ผึ่งอยู่งานนี่ นี่ครับผม ตรงขาวๆนี่นะครับผม ผึ่งยังไม่ได้เกาะไม่ได้เฮ็ดห้างเลยนะครับผม ดึกเลย โอ้ยมันก็บ่เป็นหยังนะหัวหน้า มันเบิดระบ่ โอเคครับผมหาเลาะเบิ่งไปเรื่อยๆครับผมเพื่อเห็นห้างมิมหน่อยๆถ้าเขาบ่เห็นครับผม เซ็งเลยเลยครับเห็นห้อยคนมาจังซี่ นี่นะครับผม <laughs> ห้อยเขาเฮ็ดไว้ครับผมเฮ็ดครบไว้อย่างดีครับผม แต่ว่าเขาเจ้าบ่เห็นห้างมิมบ้างครับเขาเรียนไปแล้วครับผม นี่ผมห้างมิม ผึ้งมิมครับผม อยู่ใต้ต้นนี่แหละครับผม ขออนุญาตไปปีนเอาครบเขาแป๊บนึงครับผมบ่ต้องเฮ็ดให้มันยากครับผม มีหลายห้างครับผมห้างเครื่องก็มีครับผม อู้นครับห้างหนึ่งอยู่สูงๆไป เห็นบ่ครับ นี่ครับ ปลายนิ้วครับผม โอ้มันก็น้ำโพดหัวนะ <laughs> โอเคครับผมเรื่องใดก็ รอผมแป๊บหนึ่งครับผมเดี๋ยวผมจัดการห้างทางล่างนี่ก่อน ห้างทางถึงเดียววะเนาะไอ้สูงเนี่ย ทั้งสูงทั้งน้ำครับผม อันนี้กินง่ายกว่าได้ครับนี่ หัวน้ำดีครับผมหัวน้ำเต็มเลยป๊าดบ่ได้เลาะจักเทือ โอเคครับยังไงเดี๋ยวผมก็จัดการก่อน ครับผม ปิดกบ ทั้งแกนะครับผม แต่ว่าหัวน้ำเต็มดีคักขนาดครับผม ถือควันมาได้ครับผม โอ้ทุลักทุเล่ <laughs> ผมหัวน้ำปีตาครับผมป๊าดหัวน้ำเต็มดีขนาด มันหนาที่เก๊แบบนี้ครับผมเขียวซองครับ ห้างเครื่องห้างไงครับผม นี่นะครับผม โอ้หมดแดงครับ โอ้หมดแดงกัดครับผม หมดแดงครับหมดแดงหลายแห้ง นี่ครับผม ห้างกำลังปิ้งเลยครับผมเที่ยวสองครับผม หัวน้ำเต็มดีนะครับผม นี่ผมมาเลาะเบิ้งย่ำแรงเลยครับผม นี่หมานแล้วครับผมพี่น้อง โอเคครับผมไปหารุ่นเบิ้งห้างต่อไปครับผมห้างข้างเทิงเดี๋ยวผมเอาไว้ก่อนครับผมมือหนายังที่มาเบิ้งครับผม ก่อนออกจากป่ากระดับฟืนดับไฟมันเรียบร้อยเลยครับผม งามนี่อันตรายครับผมไฟป่าครับผม ไปครับผมรุ่นห้างต่ำๆต่อไปครับผม แต่ที่หาเลาะต่ำๆกันนะครับผมมือนี้ ไม่ได้เตรียมมียังมากครับผม นี่นะครับผมจะเอายากครับผม น้ำครับผมน้ำเล็บเยี่ยวน้ำเล็บแมวนี่แหละครับผมน้ำบักเล็บแมวบ้านเฮานี่แหละครับผม น้ำเล็บเยี่ยวทานโทนน้ำเล็บเยี่ยวเท่านั้นแล้วครับบางที ผมไหวดอกเด้อครับน้ำนี่ เดี๋ยวผมก็ที่มนเลาะไปแล้วเลาะไปนี่แหละครับผมโอเคนะครับผม รุ่นเบิ่งเพื่อเห็นห้างต่อไปนะครับผม ไหนมาห้างหนึ่งครับผมหัวน้ำปิดตาสวยงามครับผม ขาวโบ๊ะ ขายกันประมาณโอ้ แจ็คบาทบ่ครับนี่เห็นขายอยู่ข้างทางนี่เด้อ เพียงอยู่เด้นี่ ผมก็จะหาเลาะย่างเลาะไปนี่แหละครับผม นี่ครับผม สงสัยแก่งที่มาเอาผึ่งนะครับผม เอาลงมาได้นะครับผม ติดน้ำครับผมน้ำมันไหลครับผม แต่ว่าผมเอาได้ครับผม <laughs> อีกห้างหนึ่งติดน้ำเหมือนกันผมเดี๋ยวผมหาเสือเข็นยาวมาดีกว่าครับผม ไม่ไหวแน่นอนครับผมน้ำแห้ง นี่ครับผมหัวน้ำครับผมอ๋อจะมาแถวชลบุรีเลยครับผม ผมก็เลาะเบิ้งอยู่แถวผมอยู่มันบ่มีครับผมนี่ผมมาแถวอ่างเก็บน้ำครับผม พอได้การอยู่ครับผม มาแรงๆครับผม5 โมงกว่า6 โมงแล้วล่ะ เห็นอีกห้างหนึ่งแล้วนะครับผม อันนี้หัวน้ำบักใหญ่เลยครับผมออด หนาอึกปึกเลยครับผมแต่มันอยู่ทางนอกลวดน้ำครับผม ผมต้องย่างอ้อมบอกแววนะครับผม นิ่มร้ายนะครับผม สามห้างครับผมมือนี่ สี่ห้างห้างหนึ่งห้างแรกมันบ้านมีน้ำแล้วครับผม ผมขออนุญาตอ้อมออกไปทางนอกเลยครับผม ไปลุ้นน้ำกันยกนอกนะครับ นี่นะครับผมรังที่สองนะครับผม หัวน้ำใหญ่กันครับผม ขออนุญาตใส่ขวดนะครับ นี่ครับผม ขาวโบ๊ะ หัวหน้ามาครับผมปิดตาเลยครับผม ปิดตาสวยมากครับผม นี่ครับ ห้างออนขนาดที่พอดีกินนะครับ โอ้หก ขออนุญาตตัดนะครับผม นี่นะครับผมห้างที่สองนะครับผม บอดหัวน้ำครับผม หัวน้ำครับผมใหญ่อีหลีครับผม ฮอดแม่มันครับผม ไม่ได้ตัวอ่อนนะครับผมตัวอ่อนบ่มีนะครับผม ตัวอ่อนบ่มีนะครับ นี่นะครับผม ตัวอ่อนมันบ่มีนะครับผมเดี๋ยวผมผูกไว้นี่แหละครับผม เดี๋ยวมันจะไปกอครับผมผมเห็นนายพรานเพิ่นเฮ็ดหลายๆพันแล้วนะครับผม เอาแต่นี่นะครับผม นี่นะครับผม หัวน้ำครับผม หัวน้ำบักไงเลยครับผม ปอดนะครับ ไงอีหลีครับผม ขออนุญาตเอา หั่งไปผูกไว้ก่อนเด้อครับผม เดี๋ยวจักหน่อยมันกับแม่มันก็กลับขึ้นไปนะครับผม มันกำลังเริ่มใส่ครับอีกเที่ยวหนึ่งนะครับผม เมียนก็ผูกไว้แล้วมันไปอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปผูกไว้คือกันครับผม โอเคครับ เนี่ยผมมันบ่มีไม้ผูกครับผม ผูกเสร็จแล้วนะครับผม แล้วมันรู้สึกว่ามันหย่อนๆนะครับผมดึงกันไปนิดหน่อย เดี๋ยวไปขึ้นให้เขาครับ อย่าลืมนะครับผม นักล่า ถิ่นคอนสารครับผม ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับผม เดี๋ยวเขาก็เริ่มเข้าไปก้อแล้วครับนี่นะครับ เริ่มเข้าไปก้อห้างเขาแล้วครับผม เดี๋ยวผมเขย่าเมียมันลงกันเลย เห็นมันขึ้นมาก้ออีกรอบนึงมันเห็นห้างมันครับผม นี่ครับผม ที่มันล่วงลงไปกระบินขึ้นมาก้ออยู่ห้างครับผมวันนี้ นะครับผม เริ่มก้อแล้วนะครับผม ยังไงก็จะลืมด้วยครับผม นักล่า ถิ่นคอนสารที่เขานั่นแหละครับผม เป็นมือใหม่หัดเฮ็ด YouTube เนาะครับผมอาจที่เป็นกึกกึกกักกักนี่นะครับผมแต่ว่าหัวน้ำครับผม ดอกนี่ยังนี่เนาะหัวหน้าเนาะ ไปกินยังมานี่ ขอเด้อครับผม ขออนุญาตเอาน้ำหวานนะครับผมอ๋อ ผมแม่ของเขาก็กำลังทยอยกลับบ้านนะครับผมมันค่ำแล้วครับผมผมก็จะกลับเพื่อกันแล้วครับนี่ เดี๋ยวอีกห้างหนึ่งครับผมห้างสูงครับผมเดี๋ยวมือหนามาลุ้นน้ำกันครับผมกับอีกพร้อมกันกับห้างแรกที่ผมเห็นไว้นะ ห้างแรกที่ว่ามัน ยังอ่อนๆนะครับผม มาลุ้นน้ำกันนะครับ
เอาออกแหน่นำผม
นี่ครับ นักล่าถิ่นคอนสารครับผม อย่างไรก็อย่าเริ่มฝากติดตามด้วยครับนี่ หาอยู่หากินครับผมเริ่มมีน้ำหวานเข้ามาแล้วครับผมช่วงนี้ นี่แหละครับผมผลงานมื้อนี้ครับผมออกมาตอน5 โมงแลงนะครับผม นี่ก็หัวน้ำดีครับผม ได้เครื่องก้อนครับผมอันนี้เต็มก้อนเลยครับผมเต็มเอียดเลย นี่นะครับผม สนใจน้ำหวานก็สั่งเข้ามาได้เลยครับผม ขายบ่แพงครับผม แต่ผมที่ขายครับผม <laughs> ครับผมขายบ่แพงแล้วก็มีราคาถูกแล้วก็ มันที่ ผมที่ขายถูกก็แถวบ้านในเมืองเขาแล้วผมขายของ ยังไงก็ที่ตัดแต่หัวน้ำหวานแบบนี้นะครับผมส่งไปให้ครับผม ยังไงก็อย่าลืมนะครับผม นักล่าถิ่นคอนสารครับผมฝากกดติดตามไว้นำเด้อ นี่นะครับ ช่วงมีผึ่งหลวงก็เห็นแต่ห้อยค้อนครับผมเขาเอาไปกินก้อนครับ แล้วมีคลิปผึ่งหลวงมาลงครับผม ปีนี้ยังไม่ได้ออกหาเลยครับผมมีมือนี้แหละครับผมคือมันยังไงผู้ออกมาย่ำแรงครับผม ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับผมนักล่าถิ่นคอนสารนะครับผม ขอบคุณครับ มานย้อนมีแม่บ้านมานำแล้วครับผม ไม่ได้เอาถุงมาใส่ครับผม ให้พนักงานแม่บ้านถือเอาครับผม <laughs> ก็กลับบ้านแล้วครับผมแรงแล้ว พอได้ม่วนครับผมบรรยากาศอ่างเก็บน้ำครับผมข้างหน้าครับผม ผมว่าที่มาใส่หม่องแล้วก็เฮ็ดคลิปแล้วครับผมเฮ็ดบ่ไหวแล้วครับผมเมาเรือครับผม เมาเรือตาลายครับผมเกือบขึ้นฟังบ่ได้แล้วครับผมเอาเรือมาพายสักหนึ่ง โอเคครับผมบรรยากาศครับผม ฝั่งนี้เป็นภูเขานะครับผม พอได้หาอยู่หากินครับผมพอได้บริคิดฮอดบ้านครับ อย่างไรก็อย่าลืมด้วยครับผมนักล่าถิ่นคอนสารคือเก่านั่นแหละครับผม นักล่าผีบ่าผ้ามวนครับ